มีเริ่มตั้งแต่สามร้อยก็มีจะเล่นนานไหมหรือว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมอาร์ตี้นะครับผม
เอาผม แล้วผมตีนะครับ วันนี้เรามาออกกล้องด้วยกันครั้งแรกนะครับ พร้อมกัน
ใช่ครับก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาบ้างแล้วนะครับ
ครับสำหรับคนที่ติดตาม สำหรับคนที่ดูติดตามเราติดตามมาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้เราก็จะทำคลิปแบบออกมาต่อเนื่องนะครับให้คนได้ดูกันนะครับว่าเรามีอะไรมาแนะนำบ้าง
ครับผม
โอเค โอเคครับวันนี้เราอยู่กับกีตาร์ยี่ห้อคิดนะครับก็คือ จากที่เห็นกันต้นคลิปนะครับว่ากีตาร์ราคาแปดร้อยเก้าสิบจะใช้ได้จริงหรือไม่ โอเค
ครับ <laughs> แค่นี้เหรอพี่ด้วยด้วยความที่ผมเห็นตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปพี่
เออ
Shopee Lazada อะไรต่างๆนานาไอ้ราคาแปดร้อยเก้าสิบเนี่ยมัน มันดีจริงๆจะมีมันมันมันใช้ได้จริงเหรอมันมันมันถูกขนาดนี้ได้ไงอะพี่
จริงๆไอ้ราคาแปดร้อยเก้าสิบอ่ะมันก็มีใน rate จะพูดว่ากีตาร์ใน rate ราคาต่ำพันมันมีหลายราคาเนาะจริงๆอ่ะเคยเห็นเนี่ยมีเริ่มตั้งแต่สามร้อยก็มีสี่ร้อยห้าร้อยก็มี
มีด้วยพี่
มี
จริงเหรอ
ใช่
ครับครับ
แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยลองเหมือนกันตีเคยลองไหมใน Shopee Lazada
คือผมไม่เคยลองแล้วก็ไม่กล้าด้วยเพราะมัน
เออ
ซื้อมาแล้วแบบเอ๊ะมันจะอยู่อ่าใช่มันจะอยู่ได้กี่เดือนอะไรเนี้ยแต่ก็ร้อย
ใช้ได้จริงป่าววะเออ อันนี้ อันนี้ที่ของเข้ามาเราคิดว่าเฮ้ยราคาเนี้ยมันใช้ได้จริงเหรอวะ
ใช่
อะไรงั้นก็สำหรับสำหรับของเรานะครับก็คือเป็นแบรนด์คิดเนาะคิดเป็นแบรนด์เริ่มต้นสำหรับใครที่ต้องการมีกีตาร์ที่คิดว่าจะซื้อกีตาร์ไปแล้วรู้สึกแบบจะเล่นนานไหมหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนอ่ะอยากซื้อไปให้ลูกๆเราไม่รู้ว่าลูกของเราเนี่ยจะ เล่นหรือเปล่าหรือว่าวางทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยครับไอ้พวกเนี้ยพี่ว่ามันก็ตอบ ไอ้พวกเนี้ยพี่ว่า
เออ
พอดีเสียงมัน
เออโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว โอเค
เออ
ไอ้พวกเนี้ยพี่ว่ามันก็ตอบโจทย์ครับสำหรับใครที่แบบเออ
อ่า
อยากหากีตาร์สักตัวหนึ่งแต่ว่างบงบไม่แพงมากแล้วก็เล่นได้จะบอกว่าของเราอะเล่นได้
ใช่ เล่นได้
เชื่อไหมว่าเล่นได้
เชื่อครับ
ทำไมถึง เออ
ก็ โอ้ยกูเพิ่งเพิ่งกลับมาลองเหมือนกันเมื่อกี้นะครับผมว่าเสียงเสียงค่อนข้างดีเลย
เออใช่ เปิดกล่องมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออมันก็มีของแถมที่มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวโชว์โชว์ของแถมให้ดูเลย
ป่าของแถม
ใช่ อันดับแรกเลยนี่มีกระเป๋าครับ
ของแถมมีอะไรบ้างครับ โอ้โอ้กระเป๋าค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย หนาไม่ไม่ใช่แบบวัสดุ
ไม่ไม่หนาบาง
บาง
บาง
ไม่ไม่ถึงแบบว่าบางผมเคยเห็นแบบว่ามันจะมีบางกว่านี้อีก
อ่าใช่
เป็นผ้าแบบเหมือนผ้าคีริวมา ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างมาโอเคโอเคกว่าหลายๆ
กิโล มันโอเค มันให้มาเขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อแบบคุ้มเลยอะครับ
ใช่ ใช่
จริงๆอะเราเคยมีแบรนด์ <coughs> ที่ขายก่อนนั้นเนี่ยที่ขายเหมือนกันก็คือเป็นแบรนด์ Badger นะครับ แต่ว่าตอนนี้ของขาดไป อันนี้เราจะมารีวิวแบรนด์ Kit ก่อน โอเคให้กระเป๋ามาครับ แล้วก็ส่วนต่อมาที่ให้มาก็คือ <coughs> ส่วนต่อ <coughs> ในส่วนต่อมาที่ให้มาก็คือ นี่เลยสายสะพายครับ
ครับแต่อะไรตกเลย
อ๋อถุงถุงอ๋อไม่ใช่สายสะพายนี้ใช่ไหม
อ๋อ อ่า
โอเค
ครับอันนี้คือ
แล้วก็จะมีอันนี้คนสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไร
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยครับมันเป็นเชือกแบบเชือกสั้นๆอะไรเงี้ยเราเอาไว้ผูกกับตัวเจ้าตัวสายสะพายเนี่ยครับตรงรูมันเผื่อกีตาร์ที่มันไม่มี ตรงยึดตัวยึดตรงนี้
ครับ
แล้วก็ ไม่มีตัวยึดตรงนี้เราก็ผูกกับตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็จะใช้สายสะพายอะคล้องไว้ที่ตรงนี้แล้วก็ใช้เชือกเชือกรัดคอไว้ประมาณเนี้ยเอาไว้หลังสายอันนี้ก็ให้มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของประแจขันคอครับจะบอกว่ากีตาร์ตัวนี้สามารถขันคอได้นะ
ครับ ขันขันได้ด้วยเหรอพี่ตัวนี้
ใช่ปรับคอได้ปรับให้เล่นแบบให้ต่ำได้ด้วย
อ๋อมีมีอยู่อ๋อมีช่องมีช่องให้อยู่
ใช่
ครับ
ก็เลยแบบเฮ้ยเออมันก็โอเคนะครับเออตีแล้วเห็นตัวนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
คือครั้งแรกที่ผมแบบเจอเลยนะตัวเนี้ยด้วยความที่พี่บอกว่าแปดร้อยผมแบบเอ๊ะมันมันแปดร้อยจริงใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าปกติผมว่ามันผมเคยเห็นนะของเพื่อนที่เคยเพื่อนผมอ่ะเขาซื้อมาราคาผมผมไม่แน่ใจราคาเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงพันเหมือนกันอาจจะพันหนึ่งด้วยซ้ำไม่ดีขนาดนี้
อืม อืม
ด้วยความที่มีการเคลือบเงาหรือว่าความคงทนอ่ะ เนี่ย
ใช่แล้ว
ผมว่ามันมันค่อนข้างทน
เออใช่แล้วอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
สังเกตว่าท้องไม่บวมนะครับก็คือเรียบสนิทแล้วก็เฟดเออ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ครับ
ท้องเรียบเนียนครับแล้วก็ตัวบิดก็ติดสนิทนะครับไม่มีการแบบมาองมาอ้ากันอย่างงี้ไม่ใช่
ใช่แล้วก็ตรง หลายๆอย่างนะวัสดุ
<laughs> ก็โอเคอ่ะ
ดีโอเคโอเคเลยครับในราคาสมสมราคาดีกว่า
เออเพราะว่า
แปดร้อยครับ
เพราะว่าก่อนนะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับก็ของเรามีของแบรนด์ Badger ขายซึ่งงานมันก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าตัวเนี้ย
ของไม่ไม่ถึงของแบเจอร์ที่ราคาเท่านี้ใช่ไหมครับราคาใกล้เคียง
ราคาใกล้เคียงกันตัวนี้งานก็ใกล้เคียงกัน
อ๋อครับ
ซึ่งมันก็เล่นได้ เล่นได้เลยเล่นได้ดีเดี๋ยวเรามีรีวิวท้ายคลิป กันให้ฟังนะครับ
ใช่ครับแล้วสเปคเนี่ยมันมันมีอ่าอะไรบ้างครับปกติแบบไม้ทำไม้อะไรหรือว่ายังไงครับ
สเปคก็คือบ้านๆเลยครับก็คือบ้านๆเลย
อืม
แต่จะบอกทรงก่อนทรงมันก็จะมีหลักๆอยู่สองทรงนะครับ
อ๋อ ครับ
อย่างตัวที่ผมถือก็จะเป็นตัวทรง A หรือทรง Auditorium นะครับจะเป็น Auditorium แบบสลิม
ทรงเอนี่เหมือนนักศึกษา
ใช่ครับเป็นกระโปรงแบบ
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่ เออต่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 ออันนี้นี่ทรงอะไรครับพี่ตีอันนี้ทรง
อันนี้ที่ตีถืออยู่ก็จะเป็นตัวทรง Dreadnought แต่เป็น Dreadnought แบบไซส์เล็กลงมาครับผม
อ่าใช่ตัวนี้ขนาดขนาดอะไรครับพี่
จะเป็น สามสิบแปด นิ้วนี่ก็สามสิบแปดนิ้วนะครับ
สามสิบแปดนิ้ว ก็จะเล็กกว่ากีตาร์ที่เราเห็นทั่วไปหน่อย
ใช่ถ้ากีตาร์ปกติมันจะมี สี่สิบเอ็ด นิ้วครับ อย่างเช่น
อืม
ด้านหลังเรา สี่สิบเอ็ด นิ้ว หรือว่าทรงจัมโบ้ที่เป็น สิบสอง เนาะถ้าเป็นกีตาร์เล็กเลยก็เริ่มที่ สามสิบ นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเป็น สามสิบแปด นิ้วขนาดกำลังพอดีเด็กจับง่ายแล้วก็คุณผู้หญิง <laughs> ก็เล่นก็เล่นได้นะครับตัวนี้เพราะว่าสำหรับใครบางคนที่จะตัดสินใจซื้อกีตาร์ราคาประมาณนี้เราไม่มั่นใจว่าเสียงมันจะดีหรือเปล่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองให้ฟังครับผม
ครับ ครับผมเราไปพูดถึงแบบว่าข้อเสียไหมที่อาจจะแบบว่าตำหนินิดหน่อยด้วยความที่ราคาขนาดนี้เป็นเผื่อแบบเป็นการประกอบการตัดสินใจด้วยของคนที่ดูอยู่ด้วย
อ๋อ ได้ครับสำหรับสำหรับข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยคือ
ครับ
ฮะ
เมื่อกี้เราก็เสียพี่
อ๋อข้อเสีย <laughs> โอเค
เอาข้อดีก่อนก็ได้เอาข้อดีข้อดีข้อดีของตัวนี้
เอ้ยข้อเสียก่อนดีกว่า
เอาข้อดีก่อนก็ได้
โอเค
โอเค
ข้อเสียเลยนะครับคือด้วยความที่เป็นกีตาร์ราคาแบบเกรดไม่แพงมากอ่ะ
ครับ
มันทำให้วัสดุที่มันให้มามันไม่ได้เป็นกีตาร์ที่มันแบบ เขาเรียกวัสดุที่มันให้มามันให้มาแบบเริ่มต้นเลยครับ beginner เดี๋ยวเล่าสเปคให้ฟังก่อนนะครับสเปคของเจ้าตัวนี้จะเป็นไม้ linden ทั้งตัวเลย linden ก็คือไม้เกรดที่มันไม่แพงมากนะครับแล้วก็มาทำเป็น Laminated ด้วยทำเป็นไม้อัดเข้าไปอีกแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Laminated เนี่ยมันก็ทำให้เจ้ากีตาร์ครับมีความแข็งแรงคงทนด้านหน้าจะเป็น linden แล้วก็ด้านข้างด้านหลังก็เป็น linden หมดเลย แล้วสิ่งที่ให้มาเลยก็คือเรื่องของลูกบิด
ครับ
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
อ๋อ ซูมเข้าไปใกล้ๆไหมพี่
อ่ะลูกบิดลูกบิด
เห็นไหม เอาเป็นว่าเห็นแล้วกันนะ
อืมเอาเป็นว่าเห็นนะครับก็คือลูกบิดที่มันให้มามันให้มาแบบเฮ้ยงานดีนะก็ดูดูไม่แย่นะครับงาน แต่ว่าอีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันให้มาที่รู้สึกว่า เกือบจะดีแล้วก็คือเรื่องของ fret นะครับ fret มันทำมาค่อนข้างเล็กอะเล็กมากๆเลย
ใช่ครับ
มันทำให้เวลาเล่นโซโล่หรือว่าเล่นอะไรเงี้ยมันทำให้แบบ ต้องยิ่งกด ใช้แรงกดมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร fret มันเล็กมันก็ต้องแบบ เออมันต้องกดให้มันแบบสายมันอยู่ใต้ fret อะครับ
เพราะด้วยความที่มันมันมันจะทำให้เหมือนระยะห่างมันเยอะขึ้นมันสูงขึ้นใช่ไหมพี่อ่า
เออใช่อย่างเช่นแบบ
เราต้องใช้แรงกดหน่อย
อาจจะใช้แรงกดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะขนาดนะก็คือมันแค่แบบรู้ด้วยความรู้สึกอะมันกดมากกว่าปกตินิดนึง
ครับ แล้วก็
คอใหญ่
อ่าใช่ขอ
ใช่คอใหญ่
ใช่
สำหรับใครที่ไม่ชินนะกีตาร์โปร่งมาจับตัวนี้จะรู้สึกว่าคอค่อนข้างใหญ่นิดนึง
ใช่ครับ
แต่มันก็แลกมากับเขาเรียกว่าอะไรความแข็งแรง
อืม
ความแข็งแรงของมันแล้วครับแต่ว่าถ้าใครเล่นกีตาร์คลาสสิกมาก่อนน่ะจะสบายๆแล้วชิน
ครับ
เพราะว่า เอ่อคอมันประมาณกีตาร์คลาสสิกเลย <laughs> ประมาณนั้นเขาจะอ้วนๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยสำหรับผมก็เล่นแล้วมันจะกระชับมือนะครับกระชับมือรู้สึกว่ามันจะพอดีแต่ถ้าเป็นน้องๆหรือผู้หญิงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันอ้วนไปนิดนึง
ครับ ใช่คนที่คนที่มือเล็กหน่อยอาจจะมือเล็กหน่อยอาจจะแบบ
ใช่
บางทีอาจจะต้องแบบใช้ใช้แบบ
เอ่อใช้กำลัง
แอนแอน
แต่ยังไงครับกีตาร์ทุกตัวหรือทุกรุ่นเนี่ยมันต้องใช้ความฝึกฝนและความพยายามแล้วก็ใช้กำลังกันทุก่ตัวอยู่แล้วโอเคสเปคคร่าวๆว่าจะประมาณนี้นะครับเรา
ใช่ครับใช
สามารถ สั่งซื้อได้ทางไหนบ้างครับ ไม่ติด
เอาเอา โอเคตัวนี้เราสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทั่วไปได้เลยนะครับของทาง
อืม
Music Store นะครับใน Shopee Lazada ก็เป็นร้าน Music Store ออนไลน์นะครับ
ใช่
ใน ไลน์ ก็มีนะครับจะเป็น แอท Music Store ครับก็สั่งอาจจะ
ใช่ครับ
บอกอะไรแคปรูป
แคปรูปก็ได้ครับแคปรูปแล้วก็หรือว่าพิมพ์ชื่อรุ่นก็ได้เพราะชื่อรุ่นเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ใน
ครับ อ่าใช่ ใช่ครับ
description หรือว่าหัวหัวข้อคลิปนี้นะครับ
ใช่ แล้วก็ใน Facebook นะครับก็เป็น Music Store ครับก็สั่งซื้อผ่านทาง Facebook ได้เช่นกันครับแล้วเสียงตัวนี้เนี่ยมันลักษณะหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างครับพี่เอดีด้วยด้วยลักษณะของเสียง
ใช่ครับ เอ่อด้วยลักษณะของเสียงของเจ้าตัวเนี้ย พี่ว่ามันจะถูกข้อจำกัดอยู่สองอย่างก็คือเรื่องของขนาด
อ่า
แล้วก็เรื่องของสเปคไม้
ครับ
เรื่องขนาดเนี่ยมีผลแน่นอนนะครับทำให้เรื่องของเสียงเนี่ยมันไม่ได้แบบกังวานเท่าตัวพวกแบบตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ย
เห็นไหมอ่า
เห็นไหมเอ่ยโอเค
ใช่
เออ
ตอนนี้ก็จะเป็นหลักตัวที่แพงขึ้นมาหน่อย
ใช่ใช่ตัวนี้สองพันเก้า
ใช่ครับ
โอเคเรื่องของเสียงอ่ะมันอาจจะไม่ได้กังวานเท่าครับแล้วก็เรื่องของสเปคไม้อ่ะมีผลแน่นอนอย่างเช่นเรื่องเอ่อความแหลมหรือว่าความทุ้มหรือว่าย่านเสียงที่มันคนย่านเสียงที่มันดีๆในกีตาร์แพงๆอะไรเงี้ยมันอาจจะหายไปนิดนึง
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ ครับเพราะว่าจากที่ลองเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะแบบมีความเสียงอื้อๆนิดนึงแบบว่ามันมันไม่สุดพี่
เออมันจะมีความแบบเฮ้ยก็
มันหนัก
ก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็ตามราคาตามราคาใช่
ตามตามราคาใช่ครับแล้วก็ตามราคาด้วย
แต่มาตรฐานดีเล่นได้เลยครับ
ใช่ครับแต่ว่ายังไงเราก็จะมีรีวิวเสียงให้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 ดูอยู่นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยว
ครับผม
โอเคเราไปฟังรีวิวเสียงกันเลยเนาะ
ได้ครับ
โอเค รู้เลยว่าจัดไฟตรงไหน <laughs> จัดตรงนี้นะครับเป็นไฟวงกลมครับ อันนี้เป็นไฟแบบ ใหญ่ๆ